สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับสู่อีก session หนึ่งนะคะอ่าตอนนี้อาจารย์ดีมอยู่ที่ไหนเนี่ย น้องๆนักนักเรียนทั่วประเทศสงสัยแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะ อาจารย์ดีมเนี่ยก็ยืนอยู่ที่ห้องปฏิบัติการมหกายวิภาคศาสตร์นั่นเองค่ะ เอ๊ะอาจารย์คะชื่อนี้มันอะไรอ่ะ จริงๆ ถ้าพูดอีกชื่อหนึ่งอาจารย์ใหญ่นั่นเองค่ะอ่าคุ้นหูกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ อาจารย์ดีมเนี่ยก็จะพามาชมว่านักศึกษาคณะอาชญาของเราเนี่ยเรียนอะไรเกี่ยวกับอาจารย์ใหญ่บ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนหรือเข้าไปชมนะคะ เราก็ต้องทำความเคารพสถานที่แล้วก็ท่านอาจารย์ใหญ่ก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะทางเรานะคะก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนวรัตน์ธาราทรัพย์นะคะ ท่านเป็นอาจารย์หัวหน้าภาคหัวหน้าหมวดวิชากายวิภาคศาสตร์นะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะขออนุญาตสอบถามอาจารย์นะคะ ว่าในห้องปฏิบัติการมหากายวิภาคศาสตร์เนี่ยค่ะ คนนักศึกษาที่เข้ามาเรียนเนี่ยค่ะ ต้องเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างคะอาจารย์
อ๋อ ก็จะให้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของร่างกายมนุษย์นะคะ ตั้งแต่ เอ่อ ส่วนของกระดูกนะ แล้วก็พวกชิ้นส่วนต่างๆ พวกนี้นะคะ เป็นส่วนของจริงที่มาจากร่างกายมนุษย์จริงๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
อ่า นักเรียนที่เข้ามาเรียนที่นี่อันนี้เป็นจุดเด่นของที่นี่เลยนะคะ เพราะว่าที่อื่นเนี่ยเขาไม่ได้เรียนของจริงนะ
อืมค่ะ ก็เรียกได้ว่าน้องๆนักเรียนนะคะ
ค่ะ
ที่จะเข้ามาเรียนเนี่ยก็จะได้สัมผัสกับท่านอาจารย์ใหญ่จริงๆเลย แล้วเรียนยากไหมคะอาจารย์
ไม่ยากค่ะ สายศิลป์ก็มาเรียนได้ค่ะ
อืมก็คือทั้งวิทย์ทั้งศิลป์เนี่ยก็สามารถเรียนได้
มา
เพราะว่านักเรียนบางคนเนี่ยอาจจะเรียนมัธยมปลายเนี่ยเป็นสายศิลป์มาอาจจะไม่มีพื้นฐานวิทย์เลย
ค่ะ
ก็สามารถเรียนได้ใช่ไหมคะอาจารย์
เรียนได้ค่ะ ทุกคนเรียนได้เลยนะคะ ไม่มีข้อจำกัดใดๆค่ะ
อืม ค่ะ แล้วน่ากลัวไหมคะอาจารย์นะคะ
ไม่ค่ะ ไม่ ไม่น่ากลัวเลย เพราะว่านี่มันไม่ได้เป็นของสด มันเป็นส่วนที่ดองมาแล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นไม่
ค่ะ
มันไม่เหมือนสภาพสดๆ กับเหมือนที่เราดู
อืม
อ่า ใน
ตามช่องข่าวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
กับช่องใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้คือก็คือเรียกได้ว่าต้องเรียกว่าท่านเป็นอาจารย์ใหญ่นะคะ เราก็คือได้เรียนจริงๆ ได้เห็นจริงๆ ได้ลองทำจริงๆ ใช่เลยใช่ไหมคะท่านอาจารย์
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้เนี่ย เรียนยากไหมคะอาจารย์คะ
ก็เรียนไม่ยากอย่างที่บอกคือสายศิลป์ก็มาเรียนได้นะคะ
อืม
เพราะว่าถ้าเด็กคนไหนชอบท่องจำมีพื้นฐานไบโอนี่ยิ่งเรียนสบายเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าถ้าใครเนี่ยยังไม่มีพื้นฐานเนี่ยทางคณาจารย์นะคะหรือว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยก็พร้อมที่จะช่วยเหลือนะคะได้ปูพื้นฐานกันเข้ามาใหม่แบบนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะยังไงสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์มากๆเลยนะคะที่ให้เกียรตินะคะสวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ เห็นไหมคะว่าคณะอาชญาของเราเนี่ยไม่ได้เรียนเฉพาะแลบหรือว่าทฤษฎีเรายังมีปฏิบัติที่เกี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ เห็นไหมคะว่าน่าสนใจขนาดไหนคณะเราไม่ได้น่ากลัวนะคะ สนใจกันแล้วหรือยังคะถ้าสนใจแล้วเชิญมาเรียนกับเราค่ะคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมยินดีต้อนรับค่ะยังไงอาจารย์รอเจอนักเรียนน้องๆที่จะมาเป็นนักศึกษาของอาจารย์อยู่นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ